เพราะว่า
จ้าพี่น้อง FC จ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เราบ่มีนโยบายที่
FC ของทางช่องเจตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะ
เก็บค่ารถนะครับ ผมมีนโยบายที่เก็บค่ารถท่านเข้ามานะครับท่านก็
มื้อนี้เดินทางมาอยู่วัดบ้านต้อนเนาะค่ะเนาะ
จอดให้เป็นที่เป็นทางให้เป็นระเบียบครับด้านนอกนะครับสถานที่
วัดบ้านต้อนบ้านต้อนอยู่ไอ้
ที่ว่างๆนะท่านสามารถจอดได้นะครับ
มาเบิงบั้งไฟพญานาคไหมค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังฮือฮารถกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นจะมี หม่องที่ว่าให้เฮาทำบุญเนาะค่ะ จะมีกฐินด้วยเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ มีทำบุญกฐินแล้วก็มีบูชาดอกไม้ธูปเทียน ขึ้นไปไหว้พระอยู่เทิงพุ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องอะตอนนี้เบิกทรัพย์เพิ่นก็กำลังขึ้นไปไหว้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจ๊ตู่สิขึ้นไปนำก้นเนาะค่ะ คือว่าต้องบูชา ผ้าไตร100 บาทจ้ะ บูชาผ้าไตร100 บาทสาธุ
สาธุ
อันนี้
อันนี้ธูปเทียนดอกไม้
ธูปเทียนดอกไม้กับผ้าไตรค่ะ
ทั้งหมดเลยบอกค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ทั้งหมดเลยค่ะ
แม่ปอนลงเลยค่ะลง
หยอดลงนี่เลยเนาะค่ะเนาะเอาพี่น้อง FC ค่ะ
ครับร่วมทำบุญนะครับ
ร่วมทำบุญนะจ๊ะสาธุค่ะ
ร่วมทำบุญกันครับ อันนี้เป็นปีแรกนะครับที่เปิดโบสถ์นะครับให้บูชานะครับ
ค่ะสาธุ
หลวงพ่อองค์ประธานเฮานะครับเป็นปีแรกนะ
วัดหยังก็จ้านี่วัดหยังก็
ชัยศรีค่ะบ้านต้อนใหญ่
ครับ ปีที่ผ่านมา ไอ้นักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องเฮาที่มาทางไกลกันอาจที่บ่ได้เห็นนะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับ
ไปพี่น้อง FC ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เพิ่นได้เปิดโบสถ์เนาะค่ะเนาะไปพาพี่น้องขึ้นไปทำบุญเนาะค่ะ
ที่เขาเปิด ไอ้ บูชาหรือว่าสักการะพระพุทธรูปนะครับพระประธาน
ขึ้นไปไหว้ทำบุญผ้าไตรเนาะค่ะเนาะ มาถึงแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดบุญเนาะค่ะ
ของวัดไชยศรีบ้านเฮานะครับ
พี่น้องคะมาถึงแล้วก็ต้องทำบุญค่ะ เอ้า
ต่อไปเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับที่เดินทางออกมานะครับร่วมทำบุญกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทำครับเพราะว่าบั้งไฟนะครับอาจจะเริ่ม สังเกตการได้ที่ประมาณครับ6 โมงกว่าครับเป็นต้นไปครับตอนนี้ยังไม่ฟังท่านมืดนะครับขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่เดินทาง มาจากต่างจังหวัดนะครับ จากต่างจังหวัดหลายที่หลายทางนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ สถิติปีที่ผ่านมาที่ผมนับได้นะครับบั้งไฟนะครับที่นี่ตำบลบ้านจ้อนนะครับอยู่ประมาณนะครับ60 ถึง70ลูกนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ แก่พี่น้องมาเนาะนะครับจะทราบเรื่องนะครับในช่วงประมาณ6 โมงกว่านะครับ6 โมงครึ่งเป็นต้นไปครับสำหรับปีมามีปรากฏการณ์นะครับ ในจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ทำบุญนะครับเพราะว่า เอาตรงนี้นะครับ ตู้บริจาคไปในห้องน้ำนะครับตรงนี้จุดนั้นนะครับเลยเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮานะครับมาร่วมทำบุญในตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าห้องน้ำของพระพ่อเขาเปิดในไฟฟรีนะครับผมมีการเก็บเงินสักการนะครับเรื่องค่ารถค่าล่านะครับผมมีการเก็บนะครับเปิดให้พี่น้องบ้านเฮาใส่ฟรีนะครับ รับห้องน้ำนะครับเอาได้ครับมาทำความสะอาดนะครับรักษาความสะอาดไว้กันนะครับ เพราะว่าเขาก็เปิดแต่ เปิดช่วงครับให้บูชานะครับบูชาพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปเก่าแก่ครับแต่พ่อแต่แม่เพิ่นนะครับที่ผมจำความได้หลายปีเป็นร้อยปีนะครับ เป็นพระประธานนะครับหลวงในนะครับของวัดชัยศรีนะครับ รวมทำบุญปิดทองนะครับ ถวายปัจจัยหรือว่าร่วมทำบุญนะครับ เป็นเจ้าภาพ กฐินนะครับกฐินสามัคคีวัดชัยศรีวัดตัวใหญ่นะครับผมทอดถวายในวันที่4 ที่ 5 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ
ข้างล่าง
ครับสถานที่จอดรถนะครับ ครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องบ้านเฮา ลงไปนะครับริมโขงครับจับจองสถานที่นะครับจับจองสถานที่นะครับไว้นะครับสถานที่มาร่วมทำบุญกันนะครับเพราะว่า ทางวัดหรือว่าคณะกรรมการของเรานะครับมีมตินะครับที่เป็นการลงอาลาของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่บอกมาครับ หรือว่ามาหน้าต่างนะครับผมเจ็บนะครับคือให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาร่วมทำบุญกันครับทำบุญกันแต่นี้นะครับบูชา
จ้า จ้า
ครับที่ก่อนที่ไหนก็ร่วมทำบุญแล้วทางนี้นะครับปิดทองนะครับปิดทองพระประธานนะครับเอาในด้านบนนะครับปิดทอง
จ้า จ้าให้ ได้ถูก
ครับร่วมทำบุญปิดทองหรือว่าเขาถือว่าทำบุญครับ
ได้ค่ะ เอาตอนถวายบอกค่ะแล้วก็ไปจุดด้วยใช่ไหมคะไปติดทองด้วยไหมหรือยังไง
บูชาปัจจัยครับตอนนี้ครับ เป็นด้านบนนะครับพระประธานนะครับ
เอาหรือเอาแต่ตรงนี้
หลวงในของเรานะครับอยู่ด้านบนครับ
ขอถ่ายตรงนี้เลย
มีท่านพระครูนะครับ
เอาคุณไปดู
พระครู วาปีได้ดีนะครับเป็นผู้ใหม่นะครับเป็นการที่ว่าเขาหรือว่าเป็นเจ้าแท้นะครับเป็น
สองสาม สัมภาษณ์หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาอยู่บนครับ
ค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับ คนพี่น้องที่เดินทางมานะครับ ร่วมทำบุญกันครับ สถานที่นะครับสถานที่ของมาตัวในของเขากับกว้างขวางครับแต่ก็ระวังนิดนึงครับเพราะว่า สภาพของสถานที่นะครับอาจจะมีชำรุดนะครับเพราะว่า ระบบการก่อสร้างนะครับปีนี้นะครับมีชำรุดลงหลายนะครับพื้นที่นั่งอาจจะ มีชำรุดนะครับไปนิดนึงนะครับ ขอให้พี่น้องบ้านเราระวังนิดนึงนะครับในการสถานที่เนาะช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ครับ ร่วมทำบุญนำกันครับ อันนั้นก็เป็นต้นเงินนะครับ ต้นกฐินนะครับ หรือว่าสิร่วมทำบุญนะครับ ปิดทองนะครับ ใส่ตู้บริจาคได้เลยนะครับ หรือว่าร่วมทำบุญเป็นผ้าไตรนะครับ บูชาผ้าไตรก็ได้นะครับ ปิดทองครับ และด้านบนนะครับ ด้านบนก็มีทองพระประธานนะครับ ครับ และผ้าไตรก็ นะครับ ถวายด้านบนแล้วนะครับ มีหลวงพ่อนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เป็นผู้คอยทอดแขนนะครับ ครับ ให้พรนะครับ พี่น้องบ้านเฮา เดินทางนะครับ เดินทางมาเดินทางกลับนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ บ่มีภัยอันตรายต่างๆ นะครับ ร่วมทำบุญกันก่อนนะครับ ว่าอยู่ด้านบนนะครับ พรเฮานะครับ ร่วมทำบุญผ้าไตรนะครับ แบบนี้นะครับ ร่วมทำบุญผ้าไตร 100 บาทนะครับ ร่วมทำบุญผ้าไตร ครับ ปิดทองนะครับ พระประธานองค์ใหญ่ก็อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ลงเข้าแล้วก็ด้านบนนะครับ สำหรับคณะกรรมการเนาะ สำหรับที่จอดรถนะครับ สำหรับที่จอดรถของเราเหลือหลายนะครับ สำหรับที่จอดรถนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ ร่วมทำบุญนำกันนะครับ ร่วมทำบุญนำกัน นี่กำลังพระอาทิตย์นะครับ กำลังจะตกดินนะครับ ทางคณะกรรมการเนาะ ก็ช่วยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวและพี่น้องที่เดินทางมา ร่วมทำบุญหลายอยู่นะครับ เชิญชวนนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ครับ สำหรับปีที่ผ่านมานะครับ สถิติบั้งไฟนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ขึ้นหลายคือกันนะครับ หลายคือกันนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาที่เรานับได้นะครับ อยู่ประมาณ 60 กว่านะครับ 60 กว่านะครับ โอเคครับ ทำลงจากต้นเพื่อนครับ ทั้งหมด ปีที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งนี้ครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้ทางแน่นะครับ เพราะว่ารถเขาออกได้สบายนะครับ สะดวกสบายนะครับ สถานที่จอดรถเขานะครับยังว่างหลายยังเหลืออยู่ครับเหลือหลายครับด้านทางครับด้านที่ขวาครับเลี้ยวขวาครับด้านทางที่ว่างครับสามารถจอดได้เลยครับ สามารถจอดได้เลยนะครับ เขามีน้อยครับที่เก็บค่ารถค่าลานะครับขอให้พี่น้องบ้านน้องร่วมทำบุญกันนะครับ ร่วมทำบุญกัน ปิดทองนะครับลงพระประธาน ประมาณนี้ประมาณนอกกับดูแลนะครับสถานที่ช่วยกันครับเพราะว่า ในความหมายของเราหลายครับ แยกกันไปหลายคนนะครับ
ทางนี้น้ำเด้อค่ะโอ้
ช่วงนี้นะครับทาง บ้านเรานะครับมีเรือไฟนะครับ
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ในช่วง
ค่ะ
ตอนเย็นนะครับประมาณ ทุ่มกว่าถึง2 ทุ่มนะครับทาง
จุดธูปจุด
คณะกรรมการ ปล่อยเรือไฟนะครับ
เทียนแล้วก็กล่าวคำสักการะแล้วก็ปิดทอง
เรือไฟ นะครับ ทุกปีนะครับปล่อยเรือไฟปีนี้นะครับทางคณะกรรมการเป็นยังไง นะครับเรือไฟ พอลงมาก็รอนะครับอะไรครับ
ที่พอดี
บูชาพระไตรนะครับ
รวยสุงวดบ่
บูชาพระไตรนะครับกับชุดละ 100 บาทนะครับ
บ่ซุงวดบ่ซุงวดค่ะ
แล้วก็มีทำบุญปิดทองนะครับพระประธานนะครับ
เบิ่งอยู่ทางใดวะจ้า เบิ่งอยู่ไสก่อ
เบิ่งช่อง YouTube
แล้วแต่ ศรัทธานะครับ
รู้จักเจตู่อยู่วันเถาะ
รวมทำบุญน้ำกันนะครับ20 บาท30บาท 40 บาทก็ได้นะครับเพราะบ่ได้ว่ากันนะครับการ
เบิ่งอยู่ เบิ่งหลายๆช่อง
จังว่านี่ล่ะโตเป็นๆซั่นดอก
ทำบุญนะครับ
บ่
เอาพี่น้อง FC มื้อนี้เดินทางมาพ้อ FC พอดีเนาะ บ้านหยังก่อจ้านี่บ้านหยังก่อ
ครับการทำบุญนะครับผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้
บ้านตอนใหญ่ค่ะ
บ้านต้อน
นะครับที่เพิ่นว่านะครับ
วัดชื่อวัดชื่อหยังค่ะ
บุญนั่นบ่มีไผปัน
วัดชัยศรี
บ้านไทยศรี
วัดชัย
บ่มีไผปันแจกนะมันบ่แบ่งแยกได้คือดังไม้ดังพา
วัดชัยศรีแล้ว
บ้านต้อนใหญ่
กลางเพิ่นว่า
ไอ้
วัดชัย
ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้นะครับ
นั่นเด้คือว่าพญานาคอันบั้งไฟพญานาคขึ้นหลายแท้แม่นบ่
เรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับ
ขึ้นอยู่ค่ะขึ้นทุกปีอยู่
บ่ปีนี้ก็คือสิขึ้นให้เกตูเห็นเป็นบุญตาอยู่เนาะ
ปีนี้เพิ่นสิบ่ขึ้นหลายกว่าปีที่แล้วอยู่บ่คะ
โอ้สาธุ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นได้มีได้เปิด
ปู่อัน ปู่องค์ดำแต่ที่จริงแล้วเกตูเฮ็ดชีพอยู่กับอาจารย์นอตตี้ บัดนี้เพิ่นอยากมาเพิ่นเลยมาเข้าฝัน
ว่า
ก็เลยขอเงินค่าน้ำมันคันอยากให้มาก็เลยได้5,000ก็เลยมาได้พาเพิ่นมาก็บ่รู้ว่าสิไปตกไสเด้แต่ว่าโซเฟอร์เขาพามานี่ก็คงจะแม่นนี่ล่ะเนาะ
ครับเลือกเลยครับจองสถานที่ได้เลยนะครับ
เอาขอบคุณหลายๆค่ะ
สถานที่ได้ว่างก็นั่งได้สบายนะครับ
ทุกปีเฮาบ่ได้เปิดโบสถ์ให้ปิดทองจักเทื่อมีปีนี้เฮาเปิด
จ้า บ่
อาหารการกินเขาก็มีนะครับ
โบสถ์ปิดทอง
พ่อค้าแม่ค้าก็มาหลายนะครับ
โอ้แล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาทำบุญเนาะ
คณะกรรมการนะครับเพิ่นติร่วมทำบุญน้ำเมียงนะครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ว่า
เพิ่นติ
มีผู้เพิ่นซื่อขึ้นให้เปิดโบสถ์แล้วก็
ทอด กฐินก็เสียบได้เลยครับมันจะมีตัวเน็บนะครับ
เพิ่นจะขึ้นมาสักการะ
โอ
ผมตั้วได้ว่างก็เสียบได้เลยครับ
เพราะว่าพระประธานเฮานี่ก็หลายร้อยปี
ครับสามารถหยิบได้เลยนะครับ
บ่ หลายร้อย สัมพ่อว่า
ที่ทอดกฐินนะครับ ก็คือกฐินนะครับ ก็คือเป็นกฐิน
พี่น้องเอฟซี
สามัคคีทอดถวายวัดชัยศรีนะครับ คือวัดเฮานี่แหละครับ วัดชัยศรีนะครับ
ว่าซั่นว่าพระประธาน
วัดชัยศรีบ้านตอนใหญ่ก็คือวัดนี้นะครับ
เพิ่นมีคนซื่อว่าอยากเปิดโบสถ์ ว่าซั่นว่าถ้าเปิดโบสถ์แล้ว จะมีบั้งไฟพญานาคให้ดูเยอะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ไปเฮ็ดบุญมาแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เจ๊ตู่สิพาพี่น้องเอฟซีย่างลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะ ไปดูข้างล่างก่อนเนาะค่ะเนาะ เดินสายค่ะพี่น้อง ใดนี่มานั่งเฮ็ดอากลากอยู่นี่ ไทใดนี่ ฮะ ตอนข่อยย่างลงมาทีแรกบ่มีผู้ฮู้จักข่อย บัดข่อยถือขากล้องจั่งค่อยถามแม่นเจ๊ตู่พารวยบ่พะนะ ทีแรกเขาเจ้าบ่รู้จักจักคน บัดพอถือกล้องลงมาแม่นเจ๊ตู่พารวยบ่ว่าซั่น แบบนี้มันต้องได้ถือกล้องตัวนี้เนาะ บ่ เขาเจ้าฮู้จักอยู่ทางใด ทางช่องมหาเฮงพะนะ <laughs> ทางช่องมหาเฮงกับเจี๊ยบพะนะ บัดสิเว้า <laughs> สุดยอดพี่น้องเอฟซีเจ๊ตู่ ฮู้จักเจ๊ตู่ตั้งแต่ทางอื่น <laughs> บ่เคยเบิ่งทางช่องเจ๊ตู่จักเทื่อว่าซั่นว่า เบิ่งแต่ทางช่องอื่นว่าซั่นว่า เอ้า สำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่พาไปทำบุญแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รอมื้อแลงเทื่อเดียว ได้ยินว่ามื้อนี้เขาเจ้าซื่อได้แล้วว่า บั้งไฟพญานาคจะขึ้นมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเพิ่นเปิดสิมเปิดโบสถ์เนาะ พี่น้องก็คอยติดตามทางช่องเนาะค่ะเนาะ เอารวยๆ กันทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ